ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ ร้อย แน่นอนตัวนี้ใหญ่แน่นอนท่านผู้ชมไปอย่างเดียวเลยนะไปอย่างเดียวเลยนะ ไปอย่างเดียวเลยนะไปอย่างเดียวเลยนะไปอย่างเดียวเลยนะ ไปแล้ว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  โอ้ยจะหมดสปูน ขอการคู่เลยเอา เอา เอา ยังหายซาด ปลากินสองตัวเลย ตัวนู้นไว้ก่อนนะ ตัวใกล้ๆก่อนนะ ตัวนี้น่าจะอยู่แหละโอ้ โหอยู่ด้วยเดี๋ยวเล็กอยู่กันเลย มาเลยนะครับกินสองตัวคู่มาแล้วโอ้ โอ้โหท่านผู้ชมดูนะครับโอ้ยังใหญ่ สองตัวคู่เลยนะ นี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ฝากด้วยนะครับลำบ่มไม้แตกจุดหนึ่งนะครับนี่ ไม้แรกเลยดูดูโอ้ ใหญ่ก็ใหญ่ก็สองเหยื่ออีกอะโอ้ สองตัวคู่เลยสองคันเลยโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปแล้ว เอาอีกแล้วท่านผู้ชม นั่ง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 นี่นะจะได้เห็นคันนะครับ จันอีกแล้ว จันเข้าฝูงเลย เออ วิดีโอไทยต้องปีนแล้วโอ้ดูฟังเสียงดูนะดูดูดูโอ้ตัวนี้นะตัวนี้อยู่นี่นะครับ ดูเบ็ดสามคันขึ้นในน้ำหมดเลยกินสามตัวเลยนะครับ ไหนไหน ตัวตัวที่ล่ามตัวแรกอยู่ไหนนี่นะโอ้ตัวที่ล่ามตัวแรก แล้วดูอีกตัวนึงโอ้โห โอ้อีกตัวนี้ประมาณห้าโลนะห้าโลหกโลนะตัวนี้โอ้ยสิแปดเก้าโลแล้วนะตัวเนี้ยดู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  อืมยังใหญ่เลยเดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะฝากด้วยนะครับมาตัดเบอร์สองแล้วก็เกมสิบสองปอนด์มาตัดนะครับ โฆษณาให้เขาหน่อยนึง ใช้แล้วถูกใจจริงๆครับ ดู เบ็ดไม่ยืดเลยอ่ะ เบอร์สองนะครับเบ็ดไม่มียืดเลยครับ แข็งมาก แข็งจริง เล่นแบบโอ้เล่นจนแบบเบื่อเลยอ่ะ ดูตัว นี่ ปลาฝูงจริงๆนะครับปลาตัวนี้ ปลาฝูงนี้ นี่ ใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆนะครับดูดูดู โอ้ เดี๋ยวชูหน้ากล้องก่อน ลง โอ้ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ ใหญ่จริงดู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  โอ้ นี่ก็ดูโอ้โหผลงานอย่างหนาเลยนะ ไซส์รุ่นๆเลยเบ้งๆเลยดูโอ้โหดูหนาบึกเลยหลังหนาบึกเลยตัวเนี้ย นี่นะครับก็ประมาณนี้เลยผลงาน ก็สุดยอดมากเลยนะครับปลานิลก็แบบโอ้โหตัวเป็นคืบๆเลยนะ ดูนะครับนี่ครับผลงานสุดยอดมากเลยนะครับ